ปัจจุบันนี้บูรณะเป็นคอนกรีตหมดแล้วนะครับ และด้านขวามือนี้ก็เป็นตลาดหน้าที่ว่าการอำเภอสามชุก ตรงนี้จะมีอาหารหลายอย่างนะก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ส้มตำอาหารตามสั่งมานั่งทานกันได้นะครับ บรรยากาศริมแม่น้ำนะครับ ส่วนแม่น้ำที่เรานั่งเรือกันมาก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับ ก็คือแม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำสุพรรณบุรีนั่นแหละครับ ต้นกำเนิดนี้ก็จะแยกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาครับที่จังหวัดชัยนาทด้วยเลยนะตรงประตูพลเทพอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทด้วยนะครับ ก็แยกมาไหลผ่านสุพรรณครับ สุพรรณนี่มีทั้งหมด10อำเภอนะครับ แม่น้ำนี่ไหลผ่านถึง6อำเภอด้วยกันนะครับ นะ จากนั้นก็จะไหลผ่านอำเภอศรีประจันอำเภอเมือง อำเภอบางปลาม้าและก็อำเภอสองพี่น้องด้วยแหละครับ นะแล้วก็จะไปผ่านนครปฐมนครชัยศรีครับ ไปออกอ่าวไทยที่มหาชัยสมุทรสาครด้วยเลยนะ ครับความยาวของแม่น้ำสายนี้ก็อยู่ที่ประมาณ320กว่ากิโลเมตรเลยนะครับนะ ครับถัดมาด้านขวามือตรงนี้นะครับโรงสีข้าวนี้สมัยก่อนก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเพราะเมื่อก่อนเราจะใช้เรือครับบรรทุกข้าวนะครับ สามชุกนี่มีอยู่3แห่งด้วยกัน ตรงนี้เขาเรียกโรงสีกลางนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ปิดกิจการหมดแล้ว เพราะว่าการคมนาคมทางน้ำทุกวันนี้ไม่มีครับ ถูกยกเลิกมานานแล้วนะครับนะ เพราะการไปทางเรือเนี่ยมันใช้เวลาเยอะครับ อย่างสมัยก่อนชาวสามชุกเข้ากรุงเทพกันนะครับ ต้องนั่งเรือนะฮะการนั่งเรือเข้ากรุงเทพนี้นะครับ ต้องใช้เวลาถึง1วันกับ1คืนนะต้องค้างคืนกันในเรือด้วยนะครับ และปัจจุบันนี้ขับรถกันไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้ว การคมนาคมทางน้ำเขาก็เลยยกเลิกไปนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะนะฮะ เพราะอย่างแม่น้ำนี้มันเป็นแม่น้ำที่เกิดขึ้นโดย ครับด้านขวามือนี้นะครับ ด้านขวานี้ก็เป็นโรงสีข้าวอีกแห่งหนึ่งเหมือนกัน อันนี้เรียกโรงสีล่างครับ ปัจจุบันนี้ก็ปิดกิจการหมดแล้วเช่นกันนะ ยุ้งฉางยังอยู่เหมือนเดิมนะยังอนุรักษ์เอาไว้นะครับ แล้วก็มีท่าขึ้นข้าวนะ เมื่อก่อนเราใช้เรือครับ มาเทียบท่าแล้วก็แบกข้าวขึ้นกันทางนี้เลยนะ ก็ยังอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ถัดจากโรงสีมานะครับ ตรงนี้จะเป็นโรงน้ำแข็งนะครับ โรงน้ำแข็งตรงนี้ก็ยังเปิดกิจการอยู่นะฮะทำน้ำแข็งส่งจำหน่ายทั่วสามชุกเลยครับ ช่วงนี้อากาศร้อนๆด้วยเนาะน้ำแข็งขายดีนะครับนะ